เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ระบบสืบพันธุ์ค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะคะ 1. นางสาวกนิพักษ์ประไวค่ะ
2. นายกิตศักดิ์มุโข
3. นางสาวน้ำเผือกรอบค่ะ
4. นางสาวสุจนันท์จันทร์ศรีค่ะ
5. นางสาวนฤมล รุพินรามค่ะ
และดิฉันนางสาวปณิตาเย็นมั่นค่ะ
อวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะคะ 1. อัณฑะค่ะ เป็นอวัยวะสำคัญที่สุดในระบบสืบพันธุ์ทำหน้าที่สร้างอสุจิค่ะ 2. หลอดเก็บอสุจิค่ะ เป็นท่อขดไปมาวางตัวติดกับด้านหลังของอัณฑะค่ะ 3. ท่อนำอสุจิค่ะ เป็นท่อต่อจากส่วนหางของหลอดเก็บอสุจิยาวประมาณ 1 นิ้วทำหน้าที่นำอสุจิจากอัณฑะเข้าไปในช่องท้องค่ะ
4. ถุงพักอสุจิ เป็นต่อมที่มีลักษณะเป็นถุงยาวสองถุง ยื่นออกจากท่อน้ำอสุจิ มีหน้าที่สร้างน้ำอสุจิ เลี้ยงอสุจิ ในน้ำเลี้ยงประกอบด้วยน้ำตาลฟรุกโตสและโปรตีนโกลบูลิน 5. ท่อฉีดอสุจิ เป็นท่อสั้นๆ เปิดสู่ปัสสาวะ ตรงบริเวณต่อมลูกหมาก ยาวประมาณ 2 เซนติเมตร บางครั้งเรียกว่าหลอดฉีดน้ำกาม 6. ต่อมลูกหมาก เป็นต่อมที่อยู่รอบท่อน้ำอสุจิ อยู่ด้านล่างกระเพาะปัสสาวะ ทำหน้าที่เลี้ยงน้ำกาม ซึ่งมีลักษณะคล้ายน้ำนม 7. ต่อมกลั่นเมือกได้แก่ ต่อมคาวเปอร์ อยู่ใต้ต่อมลูกหมาก ทำหน้าที่สร้างน้ำหล่อลื่นที่อยู่บริเวณท่อปัสสาวะ มีฤทธิ์เป็นเบส
อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกเพศหญิงค่ะ คลิโทริสประกอบด้วยเนื้อเยื่อทำให้เกิดการแข็งตัวโดยให้เลือดมาคั่ง แคมใหญ่เป็นปุ่มนูนขนาดใหญ่สองอันประกอบด้วยต่อมน้ำมันไขมัน มีขนปกคลุมอยู่ด้านบนของแคมใหญ่ แคมเล็กมีลักษณะเป็นเนื้อนิ่มของปุ่มนูนของผิวหนังไม่มีไขมันไม่มีขน ด้านหลังจะมารวมกันเป็นฝีเย็บซึ่งจะฉีกขาดในช่องคลอดค่ะ
4 นะคะ เวสติบิวลเป็นส่วนที่อยู่ภายนอกสุดของช่องคลอด และจะมีเยื่อพรหมจารีปิดอยู่ค่ะ มีช่องเปิดท่อปัสสาวะ และมีช่องเปิดท่อคลอดรวมอยู่ค่ะ 4 นะคะ ท่อสร้างน้ำเมือก อยู่บริเวณแคมเล็กทำหน้าที่สร้างน้ำเมือกเพื่อการหล่อลื่นค่ะ
ค่ะสำหรับอวัยวะสืบพันธุ์ภายในเพศหญิงนะคะ ก็จะประกอบด้วยรังไข่ค่ะ ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบสืบพันธุ์เพศหญิงค่ะ ถัดมาจะเป็นท่อนำไข่ค่ะ เป็นท่อซึ่งด้านหนึ่งติดกับมดลูก อีกด้านหนึ่งอยู่ใกล้ๆรังไข่ เป็นทางผ่านของไข่และอสุจิ6 1ใน 3ของท่อนำไข่ค่ะ
ช่องคลอดนะคะ จะอยู่ระหว่างทวารหนักและท่อปัสสาวะค่ะ ผนังด้านในนะคะ จะมีเยื่อบุผิวค่ะ ซึ่งยืดหดได้ดีค่ะ มดลูกนะคะ จะมีขนาดกว้าง 2 นิ้ว ยาว 3 นิ้ว และหนา 1 นิ้วค่ะ จะอยู่ในช่องท้องน้อย ผนังยืดหดได้มากเป็นพิเศษเลยค่ะ
ของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ